หลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนัง หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนัง เป็นคำพูดวลีติดปากของคนเล่นพระ เพราะมีความเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนังราชวรวิหาร ฝั่งธนบุรี พระปิดตายันยุ่งของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมทั้งเครื่องราง หมายทุย ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน รวมทั้งหลวงปู่เอี่ยมยังเป็นเกจิอาจารย์ที่รัชกาลที่ห้าทรงให้ความเคารพนับถือจนมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องลือชื่อเสียงของหลวงปู่เอี่ยมได้เป็นที่พูดถึงมาจนในปัจจุบันนั้นมาจากเหตุการณ์ขณะที่รัชกาลที่ห้าต้องเสด็จประพาสยุโรปจึงได้มาปรึกษาหลวงปู่เอี่ยมท่านก็ได้ทำนายไว้ว่าพระองค์ท่านจะบรรลุผลสำเร็จพระบรมราโชบายทุกประการแต่จะต้องประสบกับสัตว์ที่ดุร้ายในยุโรปและท่านจะต้องทรงขี่มันหลวงปู่ท่านได้มอบพระคาถาเสกหญ้าให้ม้ากินและมอบยันมงกุฎพระพุทธเจ้าให้กับพระพุทธเจ้าหลวงและจะปกป้องคุ้มครองพระองค์ท่านให้ทรงปลอดภัยและคาถาดังกล่าวก็คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าและสุดท้ายฝ่ายฝรั่งก็ยอมศิโรราบในที่สุดเพราะรัชกาลที่ห้าทรงเสกหญ้าให้ม้ากินและบังคับม้าตัวนั้นได้สำหรับการสร้างพระปิดตาเนื้อสำริดซึ่งประมาณการกันไว้ว่าท่านคงได้สร้างมาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และเมื่อคราวบูรณะเขื่อนที่หน้าวัดหนังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ก็มีการเทพระชัยวัดและพระปิดตาเนื้อสำริดเพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคเงินช่วยเหลือในครั้งนั้นด้วยหลวงปู่เอี่ยมถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ครองวัดหนังนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี และนี่คือเรื่องราวโดยสังเขปของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อย่าลืมนะครับ ถ้าหนังไม่เหนียว อย่าเที่ยววัดหนังฝากช่วยกันสนับสนุนช่องที่ TikTok Shop ของช่องด้วยครับ และอย่าลืมติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ กดสัญลักษณ์ YouTube ด้านบนโปรไฟล์ได้เลย ขอบคุณครับ